จังหวัดนครราชสีมาก็คือกันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอพิมายและก็อำเภอคงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมจนบ้านพังเสียหายอย่างหนักค่ะ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะตรวจเยี่ยมพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอพิมายและอำเภอคงรวมทั้งให้ความซอยเหลือพี่น้องประชาชนในบ้านเรือนที่เสียหายอย่างหนักจำนวนสามหลังค่ะ
ครับ
พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพจากสภากาชาดไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยค่ะ
ครับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนครับ ต่อเนื่องมาจนฮอดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หกแปด ที่ผ่านมาน้องกิก
ค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ เหตุให้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดน้ำไหลหลากครับ น้ำท่วมฉับพลัน น้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมขัง รอการระบายในหลายๆพื้นที่ของโคราช สร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินที่อยู่อาศัย และเส้นทางคมนาคมเป็นอย่างมากเด้น้องกิก
ค่ะ
มีพื้นที่ได้รับผลกระทบในห้าอำเภอ สิบเก้า ตำบล เก้าสิบแปด หมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับผลกระทบ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือน ปัจจุบันนี้สถานการณ์น้ำท่วมก็กลับสู่สภาวะปกติแล้วครับ
ค่ะ